โอ้โห วิ่งหางตูดๆเลยนะพวกมึง ไอ้ <laughs> พวกชาวแสนหวีแน่จริงเก่งจริงก็ยกพวกมาสิวะแป๊บ
หายคนละเรื่องแล้ว
เอาเฮ้ย มึงกล้าขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา ทำความเคารพกู พอ ดีมากเดินตรวจตานาเขตจ้ะ เดินไปอย่าได้หยุด ปากก็ท่องไปด้วยมีใครอยู่ไหม หยุด ทำความเคารพกล้อง พอ เล่นหูเล่นตา พอ ทำความเคารพกล้อง พอ เดินมาฝั่งนี้ เออเออ เออเฮ้ยเฮ้ยหยุด ร้องเพลงดาวล้อมเดือนให้ฟังหน่อย
ที่ผายเอามาซะยากเลย
ไม่เคยฟังเหรอ
ยังไงครับพี่
ดาวช้าดาวเจ้าล้อมเดือน ช่างเปื้อนไปด้วยนภา ทำความเคารพมึงหัวเราะอะไรมึงบ้าเหรอ ฮะ มึงขำอะไรมึงขำอะไร
ชอบชอบดาวล้อมเดือน
ไม่อะไรมึงทำความเคารพ พอแล้วยืนทำอะไรทำความเคารพกู พอ
เฮ้ย รอล้อมดาวล้อมเดือนอยู่เนี่ย
เขาสั่ง
เป็นเจ้าหรือไงให้ทองคำ
ไม่ใช่พระเจ้าค่ะก็พระองค์ไม่อยู่ฉันก็สั่งแทนดิเดี๋ยวทหารแตกแถวหมด
กุนเชียงและก็ทองคำ
พะยะค่ะ
ฟังคำสั่งของเรา ตามหาตัวไอ้ธรรมราชมันให้ได้ ถ้าเจอมันฆ่ามันให้ตาย เป็นญาติพี่น้องของมันฆ่ามันให้หมดแต่ถ้าเป็นผู้หญิง จับมาเป็นเฉลย
พะยะค่ะ พระองค์ท่าน เมืองนี้ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เลยทหารทหารมันคงหนีตายไปหมดเหมือนเป็นเมืองร้างไปแล้วพะยะค่ะ
ไม่มีคนเลยเหรอวะ
ไม่มี
มันจะเป็นไปได้ ไอ้กุนเชียง
พะยะค่ะ
และผู้หญิงพวกนี้ล่ะไม่ใช่คนหรือไง
เขาเป็นนางรำ
โถ่ ไปดูหน้าสิ
เขานำ
ว่าพวกนางเป็นใครมาจากไหนกัน
ได้พะยะค่ะ
ไป
ฟันเป็นไรมึง อะ
ขอเดินทางของท่าน ผู้หญิงคนนี้ฝันเหยินด้วยค่ะ
เฮ้ยโอ้
ไป
ให้ไปดูหน้ามึงไปดูฟัน
ฟันหน้าดูกว่าหน้า
ไอ้ทองคำ
มัน
มึงใช้เสียงอันโหดอำมหิตของมึง ไล่พวกผู้หญิงพวกนี้ไปให้พ้น
เอาดาวล้อมเดือนไหม
ไม่ต้อง จะไปร้องดาวล้อมเดือนให้เขาฟังทำไม ไล่ไป
ดาวเอ้ยดาวเจ้าล้อมเดือน
ไอ้ทองคำบอกให้ไปไล่ไม่ใช่ไปร้องเพลง
ฮะ
และเล่นหน้าเต้นร้องเพลง
ไปเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่ไป เราจะกินให้หูแตกเลย
น้องปอยรับรางวัลจ้ะ
ไม่ฟังเลย
ไม่ยอมไป
ไม่ยอมไป
ใครจะไปกลัวมึงล่ะมึงไปพูดแบบนั้นน่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวกูไล่เองใช้ไม่ได้เรื่องเลย ดาวเอ้ยเจ้าล้อม
เนอะ
แอะ
หยุดเดี๋ยวนี้เนี่ย
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวากิมิซึมีดา
ขอบคุณนะคะ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ใส่ชุดโกโกวากิมิซึมีดา มาแล้วโยมจ้าชุดโกโกวา
มาแล้ว อะไรมาแล้วโยมจ๋า
อะไรวะ มาแล้วโยมจ๋า เอาใหม่เอาใหม่ อ่า ไม่สนใจ
ไม่ชอบ
ฮะ
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
กุหลาบแดง กำลังอา
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
กำลังบานที่อายซอง
จะหยุดไม่หยุด ไม่
มอบให้แม่ชมยอง
เฮ้ย
ดำลงไว้
เฮ้ย
อย่าจับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จะเจิบเชิบเชิบเชิบมาคาบเกิบเข้าป่าบักนัดผู้หญิงเล่นไล่ผู้ชายเล่นลัด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เจ็บ
นะ โอ้ยหยุด
อะไร
แล้วไปสายตูดกับเขาทำไมนะ
ใครใส่
นั่นน่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็เมื่อกี้ทำงี้ เมื่อกี้เห็นอยู่เต้นโยธินเนี่ย
ได้อะไรนะ
เต้นโยธิน
เต้นยังไง
อ่า
แม่นาง
ตายซะ
เจ้าเป็นใครเราไม่รู้ แต่สถานที่นี้ มันไม่ใช่ที่ของเจ้า
ใช่
ถ้าไม่อยากตาย หลีกทางให้เราเดี๋ยวนี้ อยากตายใช่ไหม ได้
ยิง
ถ้าเช่นนั้น เราสุริยราชัน จะเป็นผู้หยิบยื่นความตายให้กับเจ้าบัดนี้อย่าอยู่เลย
บอก
ตาย
ทำท่าผู้หญิง
ด้วยความกลัวถึงกับเป็นลม
เฮ้ยจะไปล้มไปล้มอย่าไปล้มอย่าไปล้ม
ทำท่าจะล้มมาทั้งตลกครับ
รับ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 มาแล้วมาตรงนี้แล้วมา
เฮ้
ไปทางนู้น
ย
เฮ้ย
โอ้โห
มาตีโอ้โหไม่เว้ย
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้ทองคำ
เลือกที่ลงซะด้วย
คุณเชียงช่วยด้วย
มึงเป็นไรเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
คุณเชียง ช่วยหน่อย
ไม่ได้เราลงไปหา
ใครก็ได้ช่วยด้วยเจ๊คนนี้ความดันขึ้น
เมื่อถูกพระวรกาย
เป็นไรมากไหมเนี่ย
เหมือนถูกไฟ มาช็อต
เออ ช็อตขนาดนี้สายไหมมาหมดแล้ว
มีกลิ่นหอมในอ้อมกอด สองแขนก็สอด เนื้อนุ่ม ทั้งเหงื่อใคร ไหล ตก มองเห็น หน้าอก อุ้ม ไอ้ทองคำ ช่วยหน่อย
ไม่ช่วยก็ผมฉันก็วุ่นอยู่คนเนี้ย
โอ้ ดินฟ้า เจ้าข้า เกิดมาไม่เคยพบเห็น นี่ฉันไม่เป็น บังคับให้เป็น ดังชายเช่นคนหนุ่ม ก็เพราะ แม่เนื้อนุ่มๆพี่อยากจะกุม ไว้นานๆอยากใช้มือเป็นสื่อสาร กับสองปัน สองปุ่ม นี่เธอมานอนอ่อยเหยื่อ ทำให้เสือ จนมุม
ไปแล้วครับเอ้ย เขาไปแล้วอ่ะ